ไม่มีอะไรบังวิวเลย ต้นไม้ปลอดโปร่งความลึกของโซฟาลึกอย่างนี้เลย เป็นไม้สักนี้โบสั่งทำใครอยากเปลี่ยน feel จากคอนโดสูงๆมาอยู่คอนโด low rise มีแค่ 6 ชั้นเนี่ย โบแนะนำห้องนี้เลยนะคะ เพราะว่าโบเพิ่งรีโนเวทเสร็จพอดีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครแนะนำคนมาซื้อเนี่ย โบมีค่าขนมให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอขายของตรงๆ ไม่อ้อมค้อมเลยละกันค่ะ เพราะว่าอันนี้คือคอนเทนต์รีโนเวทบ้านขายค่ะ คอนโดนี้อยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ เข้ามาในซอยแค่นี้เดียวเองค่ะ สามารถเดินไปถึง BTS สายสีชมพูได้แค่ 600 เมตรเอง เป็นสถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดค่ะ ซอยเนี่ยนะคะก็มีความเงียบสงบเป็นส่วนตัวมีต้นไม้ร่มครึ้มสวยเลยค่ะ ห้องนี้ของเดิมก็สภาพค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ โบก็มาทาสีใหม่แล้วก็มาออกแบบดีไซน์ตกแต่งให้มันดูน่าอยู่ขึ้นใช้งานสะดวกขึ้นนะคะ แผ่นดินไหวที่ผ่านมาห้องเนี่ยไม่มีรอยร้าวสักนิดเลยค่ะ นิติบุคคลเขาก็บอกว่าโดยรวมอาคารไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าอาคารนี้เนี่ยสูงแค่ 6 ชั้นแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าห้องเนี้ยอยู่ชั้นที่ 5 ค่ะ และที่สำคัญข้างๆห้องตรงนี้เลยค่ะ เป็นบันไดหนีไฟ เปิดประตูไปปุ๊บวิ่งไปลงบันไดหนีไฟได้เลยค่ะ ถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉิน สังเกตว่าห้องนี้เนี่ยจะดูโปร่งมากๆนะคะ เพราะว่าห้องนี้เขาเป็นห้องมุมค่ะ และที่สำคัญคือ ไม่มีอะไรบังวิวเลย เนี่ยมองออกไปเห็นเป็นแบบต้นไม้ปลอดโปร่ง ฝั่งนี้ก็ปลอดโปร่งนะคะ แม้กระทั่งระเบียงอ่ะข้างๆมีระเบียงก็เห็นเป็นต้นไม้ปลอดโปร่งทำให้ลมก็ดีด้วยค่ะ ถ้าเปิดหน้าต่างอะเนาะ ห้องนี้เนี่ยพื้นที่ 29.41 ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้หันไปทางทิศตะวันออกค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่โบให้ความสำคัญมากในห้องเลยนะคะ ก็คือโซฟาค่ะ อย่างที่โบเคยทำคลิปบอกนะว่าโซฟาเนี่ยเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นประธานนะคะ ซึ่งในคอนโดส่วนใหญ่แล้วอะมักจะใช้โซฟาที่ตัวค่อนข้างเล็กเนี่ย คือความลึกของโซฟาคอนโดส่วนใหญ่มีแค่นี้ลึกลึกแค่นี้ คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าคอนโดพื้นที่น้อยเราต้องใช้โซฟาเล็กๆ จะได้ประหยัดพื้นที่ แต่โบไม่คิดอย่างนั้น โบคิดว่าโซฟาเนี่ยมันเป็นจุดอะที่เราต้องใช้เวลาอยู่กับมันอะเยอะที่สุดเลยอะถ้ายกเว้นเวลานอนนะ ดังนั้นแล้วอะโบจะลงทุนซื้อโซฟาตัวนี้แพงอะเนี่ยซื้อจากอีเกีย ดูดิความลึกของโซฟาลึกอย่างนี้เลย 90 เซนอย่างนี้เลยค่ะ คือนั่งนอนอะไรอย่างเงี้ยมันสบายมากเลยแบบนั่งดูทีวี มันไม่เบียดมันไม่แคบอะนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็สบาย ที่สำคัญโซฟาตัวนี้เนี่ยของอีเกียเขาสามารถซื้อปลอกเปลี่ยนได้เนี่ยไปซื้อเปลี่ยนได้ที่อีเกีย คือเราสามารถถอดซัก ถ้าใช้ไปนานเก่าก็คือเปลี่ยนได้เปลี่ยนสีได้เปลี่ยนอะไรได้นะคะ ก็จะเป็นการประหยัดมันไม่ต้องซื้อโซฟาใหม่เราซื้อแค่ปลอกมาเปลี่ยนเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นเฟอร์ที่โบลงทุน แล้วก็ด้านหลังโซฟาตรงเนี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหมโบมีทำชั้นวาง ชั้นวางของไว้เป็นดีไซน์ที่ช่วยให้เกิดความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยจริงนะคะ สมมติว่าในโซฟาเราก็มักจะเล่นมือถือเนาะเล่นไปแล้วก็ต้องวางอย่างนี้ใช่ไหมหรือกินน้ำอย่างเงี้ยเราก็มีที่วางอย่างเงี้ยแทนที่เราจะวางโต๊ะข้างหน้าซึ่งบางทีมันก็อาจจะเกะกะนิดนึงเนาะเราก็มาวางตรงนี้แทนเนี่ยมันก็แบบสะดวกกว่า ส่วนตรงเนี้ยเนื่องจากว่าห้องนั่งเล่นอ่ะเป็นจุดที่เราใช้รับแขกด้วยเวลาเพื่อนมา ก็จะให้ความสำคัญนิดนึงที่มันจะต้องแบบดูสวยหน่อยอะไรเงี้ยโบก็ทำผนังตกแต่งแล้วก็ด้านบนน่ะโบมีทำไฟแบบ track light เลย คือทำให้ห้องดูหรูขึ้น แล้วก็มันเป็น light design อะค่ะ ออกแบบแสงให้แบบเข้ามา feel ของห้องอะมันรู้สึกดีมากขึ้น มันมีแสง ambient ตกแต่งต่างๆด้วยค่ะ คือถึงแม้ว่าคอนโดจะเป็นคอนโดแค่หนึ่งห้องนอนอะแต่เราก็สามารถแบบคิดดีไซน์เรื่องของการใช้งาน แล้วก็บรรยากาศความรู้สึก feeling ในการอยู่ได้ค่ะ อีกจุดหนึ่งเลยที่โบลงทุนก็คือโต๊ะทานข้าว ซึ่งเป็นได้ทั้งโต๊ะทานข้าว แล้วก็โต๊ะทำงานนะคะ ดีไซน์มาแล้วว่าสามารถนั่งทานได้ 2 คนนะคะ ทานข้าวก็ดีทำงานก็ดีนี่โคมไฟเนี่ยตั้งใจออกแบบให้ใช้แสงขาว เพื่อเวลาทำงานก็จะได้มองเห็นชัดด้วยนะคะ เห็นอย่างเงี้ยตั้งพันกว่าบาทเนี่ยโต๊ะเนี่ยแพงนะคะ เป็นไม้สักเก่าอันนี้โบสั่งทำมาเพื่อห้องนี้โดยเฉพาะเลย ที่โบลงทุนใช้ไม้จริงก็เพราะว่าคือโบมีประสบการณ์จากการที่เราอยู่คอนโดเนาะเราจะรู้สึกแบบไม่ค่อยได้ใกล้ชิดธรรมชาติอะมันจะไม่ค่อยได้รับพลังจากธรรมชาติเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เรามีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบไม้จริงสักชิ้นแล้วเป็นไม้หนาๆอย่างเงี้ยอยู่ในห้องเนี่ย มันจะช่วยเชื่อมโยงจิตวิญญาณของเราให้เข้ากับธรรมชาติเวลาที่เราเห็นหรือเวลาที่เราสัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกดีมาก บางทีเราทำงานมาเหนื่อยๆกลับเข้ามาในบ้านเนี่ยเห็นไม้อย่างเงี้ยสักชิ้นหนึ่งอยู่ในบ้านเนี้ยมันจะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ คิดไว้เลยคอนโดมักจะมีปัญหาเรื่องไม่มีจุดวางพระพุทธรูปนะคะ ก็เลยติดมาให้เลยนะคะ สามารถวางพระพุทธรูปได้จะวางพระพุทธรูปแล้วก็เครื่องบูชาหรือว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีพุทธรูปจะวางของอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคอนโดนะคะ ก็คือมักจะมีที่เก็บเสื้อผ้าไม่เพียงพอ อันเนี้ยเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กพริกขี้หนูตั้งใจเลือกมาโดยเฉพาะเลย เห็นแบบนี้นะคะ กว้างแค่ 120 เซนแต่พอเปิดเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีราวแขวนเสื้อนะคะ 2 ชั้นค่ะทำให้สามารถแขวนเสื้อผ้าได้เทียบเท่ากับตู้เสื้อผ้าที่กว้างถึง2เมตร40นะคะ ก็คือเห็นแบบนี้จุเสื้อผ้าได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ใครที่มีกระเป๋าเดินทางเนี่ยเราก็สามารถยกวางข้างบนนี้ได้เลยนะคะ คือตู้มันไม่สูงเกินไปยกวางง่าย หรือว่าพวกผ้าปูที่นอนเซ็ตใหญ่ก็สามารถวางไว้ด้านบนนี้ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ของห้องเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือเพียงพอที่เราจะสามารถวางตู้ลิ้นชักต่างๆ ได้อีกนะคะ ก็สามารถเก็บของในห้องเพิ่มได้อีกค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ เป็นได้ทั้งโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็โต๊ะทำงานได้อีกจุดหนึ่งด้วยค่ะเผื่ออยู่กัน 2 คนเนาะก็แยกกันทำงานได้ 2 จุดเลย ส่วนม่านนี่นะคะโบใช้เป็นม่าน black out นะคะ ก็คือบังแดดได้ 100%เผื่อบางคนชอบนอนตื่นสายอันเนี้ยก็จะกันแสงแดดได้เต็มที่เลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นม่านม้วนก็ยังเป็นม่านม้วนที่สามารถกันแดดได้ 100%อยู่ดีนะคะ ส่วนทางนี้นะคะก็เป็นห้องครัวที่ถูกแยกไว้แบบเป็นสัดส่วนนะคะ ฝั่งนี้ก็คือห้องน้ำค่ะสำหรับใครที่ชอบห้องนี้นะคะ ราคาแค่ล้านนิดๆเท่านั้นนะคะ สามารถ add มาที่ไลน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบการแต่งบ้านหรือคอนโดสไตล์โบนะคะ ตอนนี้โบก็มีรีโนเวททั้งบ้านแล้วก็คอนโดขายนะคะ สามารถติดตาม add ไลน์นี้ไว้ได้เลย เดี๋ยวโบมี บ้านหรือคอนโดใหม่ๆที่รีโนเวทเสร็จโบจะอัปเดตไปทางไลน์นี้ก่อนใครเลยค่ะ